ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เจ้าหน้าที่ตำรวจปคบโดยการสั่งการของพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปคบสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เภสัชกรวีรชัยนนวชัยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาร่วมปฏิบัติการจับกุมกวาดล้างโรงงานผลิตยารักษาเห็บหมัดเถื่อนในพื้นที่เขตลาดกระบังตรวจยึดของกลางกว่า 40,450 ชิ้นมูลค่าความเสียหายกว่า 500,000 บาท สืบเนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาให้ทำการตรวจสอบสถานที่ผลิตยาสำหรับหยดกำจัดเห็บหมัดสำหรับสุนัขและแมวโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งหากนำมาใช้อาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่ได้รับการรักษา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสืบสวนหาข่าวและพบว่ามีการลักลอบผลิตผลิตภัณฑ์สำหรับหยอดกำจัดเห็บหมัดปลอมโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่แขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร จึงร่วมกันนำหมายค้นเข้าตรวจค้นสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องจำนวน2จุดคือที่บ้านพักในพื้นที่แขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร โดยตรวจค้น2จุดตรวจยึดวัตถุอันตรายชนิดที่3ปลอมจำนวน 1,105 ขวด วัตถุอันตรายชนิดที่3ซึ่งไม่ได้ขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายสาธารณสุขจำนวน460 ขวด ยารับประทานกำจัดเห็บหมัดสำหรับสุนัขจำนวน360 กล่อง ผลิตภัณฑ์กำจัดปลวกที่ใช้เป็นส่วนผสมฉลากบรรจุภัณฑ์ฝาอลูมิเนียมและขวดบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ผลิตจำนวน 38,825 ชิ้นรวมทั้งสิ้น 40,450 ชิ้น โดยจากการสืบสวนทราบว่าผลิตภัณฑ์สำหรับหยอกกำจัดเห็บหมัดสุนัขยี่ห้อฟิติกที่ถูกปลอมนั้นได้รับอนุญาตให้ผลิตและจัดจำหน่ายจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยมีบริษัทเคมเฟรกจำกัดเป็นผู้ผลิตซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ แต่กลุ่มเครือข่ายดังกล่าวได้ฉวยโอกาสปลอมโดยซื้อส่วนประกอบบางชนิดมาบรรจุเองและแพ็คลงในบรรจุภัณฑ์ภายในบ้านพักย่านแขวงทับยาวเขตลาดกระบังให้มีลักษณะเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตจากอย.และนอกจากนี้ยังมีการลักลอบผลิตผลิตภัณฑ์สำหรับหยอกกำจัดเห็บหมัดสุนัขและแมวยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยนำผลิตภัณฑ์กำจัดปลวกมาผสมกับแอลกอฮอล์และกรอกใส่ภาชนะโดยใช้แรงงานคนโดยไม่มีการชั่งตวงวัดปริมาณส่วนประกอบอย่างมีมาตรฐานในสถานที่ผลิตที่ไม่สะอาดและไม่ถูกสุขลักษณะส่งขายในราคาขวดละ 50-70 บาทผ่านทาง Shopee Lazada และตามร้านเพชรช็อปทั่วประเทศมียอดขายประมาณเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 ชิ้นโดยทำมาแล้วประมาณ 3 ปี จากกรณีเนื้อหมูผักและไข่ปรับขึ้นราคาช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาจนส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและผู้บริโภคผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปยังตลาดสะพาน2ย่านถนนจันทร์แม่ค้าเขียงหมูเปิดเผยว่าตั้งแต่ที่หมูมีการปรับราคาขึ้นผู้บริโภคจึงหันไปซื้อตามห้างที่มีราคาถูกกว่ามีความสะดวกมากกว่าและส่งผลกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาซื้อหมูไปทำอาหารขายเพราะต้นทุนที่สูงขึ้นแต่ไม่สามารถขึ้นราคาได้อาจต้องปรับลดของลงทำให้ในตอนนี้ยอดขายตกไปกว่าครึ่งจึงอยากให้ราคาหมูคงที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือแม่ค้าตามตลาดช่วยดูแลให้ราคากลับไปเหมือนเดิมหรืออย่าให้ราคาขึ้นไปมากกว่านี้
ทบอย่างไรบ้างครับ
มีผลกระทบเยอะลูกค้าก็น้อยลงแล้วเดี๋ยวนี้เขาไปซื้อ แมคโครกันแมคโครก็อยู่ใกล้ๆเนี้ยเอง เออ แล้ว
แล้วมีลูกค้าบ่น
บ่นน่ะขึ้นเขาก็บ่นบ่นบ้างแต่คนกินก็ปกติอ่ะ แต่คนขายของเขาก็จะบ่นเพราะขายของตอนเนี้ย มันเงียบ
ครับผม
ต้นทุนสูงเขาขึ้นไม่ได้เพราะข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกเนี้ย ก็ขายราคาเดิมอาจจะใส่น้อยหน่อย
แล้ว ยอดการขายนี่ลดลงบ้างไหมครับ มีผลกระทบมากเลยใช่ไหมครับ
ครึ่ง คืออยากให้ช่วยแม่ค้า ตามแม่ค้าตามท้องตลาดอ่ะ
ครับผม
เออของมันขึ้นทุกอย่างพอน้ำมันขึ้นของมันก็ขึ้นทุกอย่างแม่ค้าที่ขายอย่างเงี้ย มันอยู่ยากอยู่ลำบากบางที
มันก็ทำยังไงได้มันขึ้นแล้วก็ เราก็ต้องขายแต่ว่ากำไรก็ไม่มีหรอกแต่ก็ขายไปอ่ะแล้ว เนาะเราทำไง
ส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ
คะ
ส่งผลกระทบยังไงบ้าง
กระทบสิเพราะว่ากระทบอะไรแต่อะไรก็ต้อง อยากไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายยากไงแต่ว่าอยากให้มันราคาเดิมเรายังสู้ได้อยู่โอ้โหถ้ามันแพงขึ้นแล้วก็
ครับผม ครับ
จะไม่รู้จะสู้ไหวจะได้ขายต่อไปหรือเปล่าถ้ามันแพงอีกก็ขายไม่ไหวแล้วล่ะ
คือกำไรก็
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบถุงพระราชทานสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน2ครัวเรือนที่บ้านเลขที่ 40/2 และที่บ้านเลขที่ 40/5 หมู่ที่ 4 ตำบลสายลำโพงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายอำเภอท่าตะโกหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมมอบสิ่งของและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอัคคีภัยคือนายวุฒิพงษ์ฟักสกุลอายุ 54 ปีและนางสาวสุภาวดีฟักสกุลอายุ 54 ปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุอัคคีภัยที่บ้านเลขที่ 40/2 ตำบลสายลำโพงอำเภอท่าตะโกของนายวุฒิพงษ์ฟักสกุลและเพลิงได้ลุกลามไปไหม้บ้านของนางสุภาวดีฟักสกุลได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวน2หลังคาเรือนโดยสาเหตุคาดว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรและสายไฟที่ชำรุด โดยเหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน1รายเป็นผู้สูงอายุและป่วยติดเตียง ทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ได้พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลบ้านไร่ปากน้ำโพตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ นายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทำความดีถวายในหลวงเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางสาวสิริกร นินกำแหงพัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพีนายอำเภอลาดยาว หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนร่วมในกิจกรรม ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อใช้เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และการบริหารจัดการชุมชน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประกอบด้วยส่งเสริมให้ประชาชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครสวรรค์จึงร่วมกับผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ผู้แทนศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล จากกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทำความดีถวายในหลวง ซึ่งในกิจกรรมประกอบไปด้วยการแบ่งปันปลูกกล้าไม้แก่ประชาชน ที่อาศัยอยู่รอบพื้นที่ในชุมชน ดำนา เกี่ยวข้าว ปลูกต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว คลุมดินและเผาถ่าน ทำน้ำส้มควันไม้ ปล่อยปลา ทำแซนด์วิชอาหารปลา และจำหน่าย ชมผลิตภัณฑ์จากแปลงโคกหนองนาในเขตอำเภอลาดยาว
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์ศรีอนันต์นะครับ นักบริหาร 13 ท่าเรือแหลมฉบัง วันนี้ก็มาขออวยพรให้พี่น้องประชาชน แล้วก็เพื่อนพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อนพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย เนื่องในโอกาสวันหยุดยาวสงกรานต์ปีนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทุกประการ เที่ยวกันให้สนุก แต่ก็อย่าลืมระมัดระวังตัวเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เดินทางกลับบ้านกันโดยปลอดภัยกลับมาทำงานกันได้พร้อมหน้าพร้อมตาครับ ขอให้พี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อนพนักงานทุกท่าน มีความสุขในวันหยุดสงกรานต์ในครั้งนี้ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายเทียนชัยมักเที่ยงตรงครับ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ วันสงกรานต์ก็ขอให้พนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโชคดี แล้วก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่ใดก็ตามนะครับ ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ และพบเจอสิ่งที่ดีๆตลอดไปตลอดปีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ 2567 ค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวทรช.ประชาชนนะคะ จงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนนานค่ะ ถึงแม้ตัวเราจะห่างไกล แต่ความห่วงใยไม่ห่างกันค่ะ
ครับสวัสดีนะครับผมเรือเอกปรัชญาโพนะครับผู้อำนวยการกองบริการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบังนะครับเนื่องในโอกาสสงกรานต์นี้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้กับเพื่อนพนักงานนะครับประชาชนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับเดินทางกลับบ้านนะครับมีความสุขด้วยความปลอดภัยแล้วก็กลับมา ทำงานบริการด้วยความสดชื่นนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ปฏิบัติงานไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขเช่นกันครับขอทุกท่านมีความสุขตลอดปี 2567 นี้ครับขอบคุณครับ
พรทิพาทวีนุชนะคะ ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็ในโอกาสของปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์นะคะ ประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ ซึ่งปีนี้อากาศก็ร้อนระอุกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับพวกเรานะคะ พนักงานท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ทุกคนนะคะ ในฐานะของอูนะคะ เป็นพนักงานคนหนึ่งนะคะ ก็อยากอวยพรให้ทุกท่านนะคะ พนักงานทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สนุกสนานในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะ ถึงอากาศจะร้อนแต่ว่าเราไม่ร้อนตามอากาศนะคะ ถ้าเราไปพักผ่อนที่ไหนหรือเดินทางไปที่ไหน อย่าลืมนะคะ ความสนุกของเราต้องมาพร้อมความปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดไปเจอคนอารมณ์ร้อนหรืออากาศร้อนๆก็ใจร่มๆกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสนุกตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวพรทิพาจรัสมั่นสิกิจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาขี ขอสวัสดีปีใหม่ของพี่น้องชาวไทย แล้วก็ชาวตำบลตาขีทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุข แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานกับทุกท่านทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ สงกรานต์ปีนี้ขับรถปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก แล้วก็เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค Thailand 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคตเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบัง สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือ ที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่า เทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบัง มุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียว โดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่ มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ